Three, two, one, go.
ฮินาตะ
โคกาเนะ
โอ้สกิ
เฮ้ย
สู่ข้างบน
กลับได้แล้ว
ย่า กุย
คาเงยามะจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะนะ การแข่งทางการรอบหน้าฉันจะขยี้ให้เละเลย
เฮ้ยว่าไงนะคิดว่าฉันกลัวเหรอ
คุณนิชิโนยะฮะเกะกะครับ
ผมนะ การจะไปขอคำแนะนำจากคู่แข่งนะจะว่ายังไงดี
พูดว่าคู่แข่งเนี่ยมุกตลกอะไรของนายทิ้งศักดิ์ศรีที่มันโคตรจะไร้ค่านั่นไปซะ เพราะงี้นายเลยเป็นอันดับสองไงไอเด็กหัวกะลาครอบ
แค่สายตาก็สื่อสารได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สึกิชิมะก็น่าจะเก่งขึ้นเพราะค่ายด้วยสินะ
ครับ
นี่นายสูงขึ้นด้วยใช่ปะ
ญาติหรือไงเนี่ย
แค่ห้าวันมันจะสูงขึ้นได้ไง